คุณกำลังมองหามือถือใหม่ราคาประหยัดอยู่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจซื้อเพราะมือถือราคา 4,000 บาทในปี 2025 ไม่ได้มีแค่ตัวเลือก พอใช้ได้ เท่านั้น เรากำลังพูดถึงมือถือที่จอใหญ่สะใจแบตเตอรี่ทนทานถ่ายรูปสวยคมชัดในราคาที่คุณแทบไม่เชื่อ มาดูกันว่ามือถือราคาเบาๆเหล่านี้จะตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของคุณได้มากแค่ไหน แน่นอนว่าในปี 2025 การซื้อมือถือดีๆสักเครื่องในงบประมาณที่จำกัด ยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนมองหาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการมือถือใช้งานง่ายๆ สิ่งที่สำคัญคือการหามือถือที่ตอบโจทย์การใช้งานหลักของเราได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียดูวิดีโอถ่ายรูป หรือใช้งานแอปพลิเคชัน ต่างๆ ตลอดทั้งวันโชคดีที่ตลาดมือถือ ในปัจจุบันมีตัวเลือกมากมาย ในกลุ่มราคา 4,000 บาทที่พร้อมตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจมือถือ 10 รุ่นยอดนิยมในช่วงราคา 4,000 บาท ประจำปี 2025 เราจะเจาะลึกฟีเจอร์เด่นของแต่ละรุ่นสรุปว่ามือถือรุ่นไหนเหมาะกับใคร และที่สำคัญที่สุดคือจะซื้อได้ที่ไหน ในราคาที่ดีที่สุด เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูกันเลย อัปเดตราคาล่าสุดมือถือราคา 4,000 บาท ปี 2025 ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่น อันดับรุ่นมือถือคะแนนราคาเปิดตัวโดยประมาณ บาท ราคาปัจจุบันโดยประมาณ บาท 1 realme Note 70 5,118 4,299 2 Xiaomi POCO M7 9.9 6,129 4,290 3 POCO C85 9.9 9,971 3,490 4 Xiaomi Redmi 15C 9.9 6,019 3,190 5 HONOR X6c 9.9 5,478 3,999 6 OPPO A5x 9.9 4,216 3,499 7 OPPO A5i 9.9 4,837 2,999 8 realme C71 9.9 6,023 4,999 9 Samsung Galaxy A07 9.9 4,023 899 10 Nubia V70 Max 9.8 4,491 3,099 มาเจาะลึกมือถือราคา 4,000 บาทที่น่าซื้อประจำปี 2025 Samsung Galaxy A07 สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.7 นิ้ว PLS LCD ความละเอียด HD 720 1600 พร้อมอัตรารีเฟรช 90 Hz กล้องหลัง 50 MP และกล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ 5,000 mAh รองรับชาร์จ เร็ว 25W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย One UI 8 ฟีเจอร์เด่น หน้าจอขนาดใหญ่อ่านง่ายสบายตา กล้องถ่ายรูปคุณภาพดีใช้งานทั่วไปได้สบาย แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน ระบบปฏิบัติการ UI ใช้งานง่ายและเสถียร เหมาะกับใคร นักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานที่เน้นใช้งานด้านความบันเทิงเช่นดูคลิปวิดีโอเล่นโซเชียลมีเดีย และไม่เน้นเล่นเกมที่ใช้กราฟิกสูง ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/3vcdo8 Lazada https://s.lazada.co.th/s.cctcp realme Note 70 สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.74 นิ้ว LCD ความละเอียด HD 720 1600 พร้อมอัตรารีเฟรช 90 Hz กล้องหลัง 13 MP และกล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6300 mAh รองรับชาร์จเร็ว 15W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc T7250 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย RemUI ฟีเจอร์เด่น สเปคคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคา กล้องและประสิทธิภาพโดยรวมตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป มีฟีเจอร์เสริมที่ช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งาน เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการมือถือที่มีดีไซน์ทันสมัย และสเปคที่เหนือกว่าเล็กน้อยในงบประมาณที่จำกัด ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/6pcfmxcwq Lazada https://s.lazada.co.th/s.ccthw realme C71 สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.67 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด HD 720 1604 พร้อมอัตรารีเฟรช 120 Hz กล้องหลัง 50 MP และกล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6300 mAh รองรับชาร์จเร็ว 45W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc T7250 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย RemUI ฟีเจอร์เด่น ราคาประหยัด ดีไซน์สดใส แบตเตอรี่อึดทนทาน เน้นการใช้งานพื้นฐานและความคุ้มค่า เหมาะกับใคร ผู้ที่เริ่มต้นใช้งานสมาร์ทโฟน ผู้ที่ต้องการมือถือเป็นเครื่องสำรอง หรือต้องการมือถือสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุ ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/1vr9qcdrb Lazada https://s.lazada.co.th/s.cctv OPPO A5i สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.67 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด HD 720 1604 พร้อมอัตรารีเฟรช 90 Hz กล้องหลัง 8 MP และกล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ 5100 mAh รองรับชาร์จเร็ว 45W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 6 SCG Gen 1 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย ColorOS 15 ฟีเจอร์เด่น ดีไซน์สวยงาม ใช้งานทั่วไปได้อย่างลื่นไหล กล้องถ่ายรูปเหมาะสำหรับการถ่ายภาพในชีวิตประจำวัน ใช้งานโซเชียลมีเดียได้อย่างสบาย เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการมือถือที่มีรูปลักษณ์ดีในงบประมาณที่จำกัด และต้องการประสบการณ์การใช้งานที่เป็นมิตร ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/5aknxkstq Lazada https://s.lazada.co.th/s.cct5b OPPO A5x สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.67 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด HD 720 1604 พร้อมอัตรารีเฟรช 90 Hz กล้องหลัง 32 MP และกล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 45W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 6s 4G Gen 1 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย ColorOS 15 ฟีเจอร์เด่น เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานที่ยาวนาน แบตเตอรี่และหน้าจอเป็นจุดเด่นของรุ่นในช่วงราคา เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการมือถือไว้สำหรับดูหนังฟังเพลง และใช้งานทั่วไป โดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/ak6644tc Lazada https://s.lazada.co.th/s.cctg HONOR X6c สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.61 นิ้ว TFT LCD ความละเอียด HD 720 1604 พร้อมอัตรารีเฟรช 120 Hz กล้องหลัง 50 MP และกล้องหน้า 5 MP แบตเตอรี่ 5300 mAh รองรับชาร์จเร็ว 35W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G81 Ultra และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย Magic OS 9 ฟีเจอร์เด่น สมดุลระหว่างสเปคและราคา ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่กันน้ำและกันกระแทก เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการประสบการณ์การใช้งานที่ใกล้เคียงกับมือถือระดับกลางแต่จ่ายน้อยกว่า ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/1bj2f4s Lazada https://s.lazada.co.th/s.cctjw Xiaomi Redmi 15C สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.6 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด HD 720 1600 พร้อมอัตรารีเฟรช 120 Hz กล้องหลัง 50 MP และกล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 33W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G81 Ultra และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย HyperOS 2 ฟีเจอร์เด่น เน้นความคุ้มค่า สเปคพื้นฐานดี มีชุมชน ผู้ใช้งานขนาดใหญ่ และมีการอัปเดตซอฟต์แวร์บ่อยครั้ง เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการมือถือราคาประหยัดแต่มีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันครบถ้วน ซื้อได้ที่ Shopee https://s.shopee.co.th/9ka0lvob Lazada https://s.lazada.co.th/s.cctchallenge ZTE Nubia V70 Max สเปคโดยรวม หน้าจอ 6.9 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด HD 720 1600 พร้อมอัตรารีเฟรช 120 Hz กล้องหลัง 50 MP และกล้องหน้า 8 MP แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 22 5W ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc T606 และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ฟีเจอร์เด่น พยายามยัดฟีเจอร์มาให้คุ้มค่า อาจได้จอใหญ่ หรือความสามารถด้านมัลติมีเดียที่โดดเด่นในช่วงราคา เหมาะกับใคร ผู้ใช้งานที่ต้องการหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับดูคอนเทนต์ และเล่นโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ซื้อได้ที่ Shopee